หนึ่งรอบเนี่ยได้อย่างต่ำอะค่ะสี่ออนเลยทีเดียว
เนี่ยน้องตัวเล็ก ด้วย แล้วก็แบบน้ำนมน้อยเลยจริงๆก็อยากให้น้องได้แบบนมแม่นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
BEEP Happy Mommy น้ำหัวปลีสกัดเย็น เอช พี พี หมดห่วงเรื่องน้ำนม คุณแม่แฮปปี้ ปัญหาน้ำนมแม่นั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำนมไม่มา หรือคุณภาพไม่ดี ก็เป็นเรื่องที่คุณแม่พบได้บ่อยในปัจจุบัน ซึ่งนักกำหนดอาหารก็เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการแก้ปัญหาน้ำนมแม่นั่นเองค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคำว่านักกำหนดอาหารคืออะไร หน้าที่ของนักกำหนดอาหารมีตั้งแต่ในทางคลินิก อย่างในโรงพยาบาลมีการคำนวณ ถ้าเป็นโรคไตนะคะ ก็จะดูคำนวณว่าโปรตีนที่ต้องได้รับในแต่ละวันไม่ควรเกินเท่าไหร่ ถ้าเป็นโรคตับเนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้มีการประเมินภาวะโภชนาการจัดอาหารให้เหมาะสมกับโรคนั้นๆ แต่ถ้าอย่างในกลุ่มของคุณแม่นักกำหนดอาหารเราก็จะมีหน้าที่ที่จะดูตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์วางแผนในแต่ละไตรมาสของการตั้งครรภ์ว่ามีน้ำหนักตัวที่เหมาะสมหรือเปล่า การรับประทานอาหารควรเป็นอย่างไร หลังจากคลอดแล้วก็มีการคำนวณรูปแบบของอาหารพลังงานที่เหมาะสม เพื่อให้คุณแม่เนี่ยมีน้ำนมที่เพียงพอสำหรับลูก
ซึ่งในวันนี้ก็มีคุณแม่ที่ต้องพบเจอกับปัญหาน้ำนมต่างๆ เดินทางมารับคำปรึกษากับนักกำหนดอาหาร มาดูกันค่ะว่าคุณแม่แต่ละคนจะต้องแก้ปัญหากับน้ำนมอย่างไร คุณแม่ท่านนี้กลับไปทำงานหลังจากคลอดไม่นาน และต้องเจอกับปัญหาน้ำนมน้อยลง ต้องทำยังไงอาจารย์นุ่นมีคำตอบค่ะ
คือคุณแม่ค่ะ ส่วนใหญ่พอเริ่มกลับไปทำงานอ่ะ คุณแม่บางคนพอเริ่มนั้นเสร็จเหนื่อย เหนื่อยก็จะกินพวกกาแฟหรือว่ากินพวกเครื่องดื่มที่มันหวานจัดหรือเค็มจัดมันจัดพวกนั้นน่ะ มันยิ่งจะเป็นตัวที่ลดปริมาณน้ำนมลงด้วยอีก คุณแม่ต้องพยายามรักษาสุขภาพของคุณแม่ให้ดี เครื่องดื่มน้ำของเหลวทั้งหลายอะค่ะ อย่าให้ขาดเลย แล้วก็อย่างพวกโหระพาขิง หัวปลี พวกอินทผลัมอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มการกระตุ้นของฮอร์โมนที่โปรแลคตินให้มันมีน้ำนมออกมาได้มากขึ้นด้วยอะค่ะ
อืมออร่อยอะค่ะ สดชื่นมากเลยอันอันนี้น้ำหัวปลีเลยเหรอคะ
ส่วนคุณแม่ท่านนี้มีลูกแฝดแต่น้ำนมไม่เพียงพอ
ในกรณีคุณแม่ลูกแฝดนะคะ ต้องบอกโดยธรรมชาติแล้ว ร่างกายของคุณแม่ที่มีลูกแฝดเขาค่อนข้างจะรู้ว่าเขามีลูกออกมาสองคน เพราะฉะนั้นเขาจะมีการกระตุ้นน้ำนม สิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณแม่พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ทานให้ครบทุกมื้อ อาจจะมีมื้อย่อยๆด้วย น้ำเครื่องดื่ม สารต้านอนุมูลอิสระนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่านอกจากที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยลดความเครียดลงแล้ว สำคัญมากเลย คุณแม่ทานให้ครบ แล้วคุณแม่พักผ่อนให้เพียงพอ ร่วมกับการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ และอย่าเครียด อันนี้ช่วยได้เยอะค่ะ
ปัญหาน้ำนมไม่เพียงพอ เกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ คุณแม่ทุกคนมีโอกาสพบได้ ซึ่งคุณแม่ก็ต้องทำความเข้าใจ และค่อยๆปรับแก้กันไปค่ะ
น้ำนมที่ไม่เพียงพอนะคะ เกิดได้จากหลายสาเหตุ สาเหตุหลักๆเลยคือเรื่องของความเครียดของคุณแม่ ทั้งทางด้านร่างกาย แล้วก็ทางด้านของจิตใจ เหล่านี้นะคะ ก่อให้เกิดปัญหาคือน้ำนมไม่สามารถที่จะผลิตได้ อีกสาเหตุหลักอีกเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญมากๆในเรื่องของอาหารโภชนาการของคุณแม่ ร่างกายก็จะไม่สามารถที่จะผลิตน้ำนมได้ดี ดังนั้นนะคะ อาหารเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ดีมากๆสำหรับคุณแม่ คุณแม่ควรทานอาหารให้ได้ครบทั้งห้าหมู่
นอกจากเรื่องปัญหาน้ำนมไม่เพียงพอแล้ว เรามาดูคำถามยอดฮิตที่คุณแม่หลายคนอาจต้องเคยสงสัย คุณแม่ที่มีลูกน้ำหนักตัวน้อย ควรปลุกลูกให้กินนมบ่อยๆหรือไม่ มาดูกันเลยค่ะ
ในกรณีที่น้ำหนักน้อย อาจารย์แนะนำว่าปลุกดีกว่า การที่น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์มันจะมาถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันการเจริญเติบโตในด้านอื่นๆด้วย
เหมือนแบบกินสดๆอะ รสชาติดีเนาะ ปกติเราชิมแบบ
อร่อยอร่อย
ไม่ค่อยแบบอร่อยเนาะอย่างอื่นเออวันนี้อร่อยอะ
รสชาติดีเลยแหละ
คุณแม่หลายคนอาจเคยสงสัยว่า ระหว่างให้ลูกดื่มนมจากเต้ากับปั๊มนมให้ลูกดื่ม แบบไหนดีกว่ากัน มาดูคำตอบกันเลยค่ะ
น้ำนมของแม่นะคะ จากการที่ลูกอ่ะดื่มจากการที่ได้รับจากเต้าเลยเนี่ยจะมีฮอร์โมนเพื่อช่วยในพวก growth hormone หรือว่าฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันลูก แล้วก็สารอาหารต่างๆอ่ะมากกว่านมที่คุณแม่ปั๊มแล้วก็เอาไปแช่เย็นหรือว่าแช่แข็งหรือว่าเอาออกมา แต่จริงๆอ่ะพยายามให้เข้าเต้าจะดีที่สุด แล้วยิ่งการเข้าเต้าอ่ะจะเป็นตัวกระตุ้นน้ำนมของคุณแม่ให้ออกมาทั้งปริมาณและคุณภาพอ่ะได้ดีกว่าการที่คุณแม่ปั๊ม
น้ำนมแม่นั้นนอกจากจะเป็นอาหารหลักสำหรับลูกแล้ว ยังเปรียบเสมือนวัคซีนเข็มแรกด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณแม่จึงต้องให้ความสำคัญกับน้ำนมมากๆ หนึ่งวิธีที่เริ่มได้ไม่ยาก คือการเลือกอาหารที่ช่วยกระตุ้นน้ำนมนั่นเองค่ะ
สำหรับคุณแม่นะคะที่กังวลในเรื่องของน้ำนมจริงๆแล้วนะคะมีภูมิปัญญาไทยอีกเยอะเลยที่เป็นตัวอาหารที่ช่วยกระตุ้นน้ำนมนะคะมีทั้งงานวิจัยรับรองแล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่ใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษใช้มานานแล้วเลยด้วยนะคะคือเรื่องของการใช้ไม่ว่าจะเป็นขิงนะคะหัวปลีนะคะอินทผลัมโป๊ยกั๊กนะคะหรือพวกกลุ่มของเบอร์รี่ต่างๆก็สามารถช่วยในเรื่องของกระตุ้นน้ำนมโดยเฉพาะถ้าน้ำหัวปลีนะคะไม่ผ่านความร้อนปริมาณของสารแลคโตกลูกัมวิตามินต่างๆเนี่ยก็จะสูงมากกว่าเหล่านี้จะมีสารนะคะแลคโตกลูกัมซึ่งเป็นสารหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นทำให้น้ำนมเนี่ยผลิตออกมามากขึ้นสารอาหารในน้ำนมเนี่ยสูงขึ้น
นอกจากปัญหาน้ำนมไม่เพียงพอแล้ว อีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่คุณแม่หลายคนคาดไม่ถึง คือเรื่องคุณภาพของน้ำนมนั่นเองค่ะ
การที่บางคนเนี่ยมีน้ำนมเยอะแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าสารอาหารที่อยู่ในน้ำนมมาเยอะจะดูว่าสารอาหารครบถ้วนไม่ครบถ้วนนะคะดูได้จากว่าลูกทานเสร็จแล้วเนี่ยโดยเฉพาะถ้าท่านน้อยกว่าหกเดือนอ่ะจะเห็นสังเกตง่ายก็คือลูกเนี่ยนอนได้ยาวไม่รู้สึกร้องไห้ การที่เด็กร้องไห้ส่วนใหญ่คือหิว นั่นหมายถึงสารอาหารในนมอ่ะไม่เพียงพอ อยากให้ห่วงเรื่องว่าน้ำนมที่ออกมาปริมาณหนึ่งแต่คุณภาพของน้ำนมเนี่ยให้ได้ดี แล้วก็บำรุงตัวคุณแม่เพื่อคุณแม่เนี่ยได้มีแรงสำหรับดูแลลูกดีกว่า
อืม รู้สึกว่ามันเข้มข้นนะคะ
สาเหตุสำคัญของปัญหาน้ำนม นอกจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้ว ยังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาน้ำนมแม่จึงต้องแก้ที่ต้นเหตุค่ะ
อาหารและโภชนาการสำคัญมาก คุณแม่ต้องทานอาหารให้ได้ครบทุกมื้อ เช้ากลางวันเย็นนะ แล้วก็คือมีโปรตีนทุกมื้อก็จะดีมากค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่พวกแปรรูปทั้งหลาย หวานจัดเค็มจัดมันจัด เพราะพวกนั้นนะคะ มันจะเป็นตัวที่ลดการหลั่งของน้ำนมฮอร์โมนทั้งหลาย
อย่างที่เห็นกันนะคะว่าปัญหาน้ำนมแม่เหล่านี้ช่างเป็นเรื่องน่ากังวลไม่น้อย ซึ่งน้ำหัวปลีสกัดเย็น เอช พี พี Cold Press จะเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ไปทำความรู้จัก BEEP Happy Mommy ให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ
ก็คือคนรอบตัวแล้วก็เพื่อนนะคะเริ่มมีลูกกันแล้ว ซึ่งหลังจากที่คุยกันเนี่ยหลายๆคนก็พบเจอปัญหาคล้ายๆกันเลย ก็คือมีน้ำนมที่ไม่เพียงพอ บางคนมีน้ำนมเยอะแต่ว่าสารอาหารน่ะก็ยังไม่มากพอเพราะว่าลูกดื่มแล้วก็ยังร้องไห้กันอยู่ หลายๆคนก็เลยไปหาตัวช่วยเพิ่มเติมก็คือน้ำหัวปลีที่หาได้ตามท้องตลาด แต่ว่าพอทานแล้วเนี่ยมันก็หวานเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ทางบีบอะค่ะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำผักผลไม้สกัดเย็น เอช พี พี Cold Press อยู่แล้ว ซึ่งเรามีผลวิจัยยืนยันว่าผักผลไม้ที่ผ่านกระบวนการ เอช พี พี Cold Press เนี่ยจะมีคุณค่าสารอาหารที่ดีที่สุด จะช่วยในการล็อกความสด แล้วก็คุณค่าสารอาหารไว้ได้อย่างครบถ้วน เราเลยคิดว่าน้ำหัวปลีสกัดเย็นของเราอ่ะจะมีความเข้มข้นที่สุด สดที่สุด แล้วก็สามารถดึงประโยชน์ของหัวปลีมาให้คุณแม่ได้มากที่สุดค่ะ หลักๆเลยก็คือว่าทุกสูตรของ Happy Mommy อะค่ะ ถูกคิดค้นโดยนักกำหนดอาหารระดับประเทศ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการวิจัยรับรองว่าตัววัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นน้ำนมได้ดีจริงๆ แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบเราใช้ทั้งหัวปลีแล้วก็ผักผลไม้อื่นๆเป็นของสดเท่านั้น เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกระตุ้นน้ำนมได้ดี แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปผ่านกระบวนการ เอช พี พี Cold Press ซึ่งเป็นการสกัดเย็นโดยไม่ผ่านความร้อน มันจะช่วยในการล็อกคุณค่าความสดสารอาหาร แล้วก็เรื่องของความสะอาดด้วย หลังจากวิจัยเราได้ส่งตัวอย่างให้หลายๆคนได้ลองกันค่ะ ซึ่งผลตอบรับดีมาก คุณแม่มีน้ำนมเพิ่มมากขึ้น ลูกงอแงน้อยลง บีบดีใจมากค่ะ ที่ช่วยให้คุณแม่แฮปปี้
มาดูกันค่ะ หนึ่งสัปดาห์หลังจากคุณแม่ที่มีปัญหาน้ำนม ได้ทดลองดื่ม BEEP Happy Mommy แล้ว ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร
พอทานแล้วอ่ะเราเราก็รู้สึกว่านอกจากนมมันมาเยอะแล้วก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยไม่เพลียแล้วก็มีแรงเพราะรู้สึกว่ากินขิงแล้วมันรู้สึกคือกินเข้าไปปุ๊บมันร้อนเหมือนเรากินขิงแบบ สดๆเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันดีอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกว่าเราสดชื่น
ก่อนกินบีบนะคะเอ่อน้ำนมเนี่ยปั๊มได้มากสุดแค่วันละสองรอบเองค่ะ รอบหนึ่งก็ไม่เกินสี่ออนค่ะ ซึ่งยังไงก็ไม่พอสำหรับเอ่อน้องทั้งสองคนกิน แต่ถ้าอยากจะมีน้ำนมเพิ่มก็แนะนำให้ทาน BEEP Happy Mommy ค่ะ สามารถปั๊มได้ถึงวันละสามรอบค่ะ แล้วก็หนึ่งรอบเนี่ยได้อย่างต่ำอะค่ะสี่ออนเลยทีเดียว ซึ่งแสดงว่าสามารถพอให้กับเด็กทั้งสองคนนะคะดื่มได้ในหนึ่งมื้อต่อวันค่ะ
คุณแม่ก็ตั้งตั้งใจเนาะว่าจะ ให้นมน้องไปจนถึง หนึ่งถึงสอง ขวบ แล้วก็คุณแม่ก็ ตั้งใจว่าจะทาน BEEP Happy Mommy ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหยุดให้นมน้องค่ะ
BEEP Happy Mommy น้ำหัวปลีสกัดเย็น เอช พี พี หมดห่วงเรื่องน้ำนม คุณแม่แฮปปี้